ครับก็กลับมา part สองกันเลยนะครับ ก็
ไวแท้
ล่อต้องล่อมาตรงสีแดงนะครับ ก็คือ เนี่ยผมจะตายแล้วนะ โอเคฮะล่อมาเร็วๆอี อี อีอี อี
กำลังใช้ธนูอยู่ใจเย็นๆเนี่ย อาจารย์เฮ้ย
โอเคครับ ก็กลับมาแล้ว โอ้ยฮาร์ด
เราต้องให้มันที่รู้มาเราต้องให้มันลงลงลาวาตรงเนี้ย
เข้าไปอยู่ในมุมสีแดงเข้า ลาวาเนี่ยไม่ใช่ลาวาแล้ว
ใช่เดี๋ยวเปิดออกมามันจะเป็นลาวาข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยฮะล่อมามาตรงสีแดงดิ
อะไร มันเป็นสเกลเหรออ้าว
เออ
Look up the sky มันบอกให้มองท้องฟ้าเฮ้ย นี่มันคนนี่หว่านี่มันเพื่อนเรา
โอ้ค้าง อ้าวนี่เพื่อนเราเหรอ
เฮ้ยพี่คน เออนี่พวกเราอยู่ฝั่งเรา
อ๋อเออใช่
ช่วยเรา มันบอกว่าให้ให้ฆ่ามันให้ได้
เฮ้ย นี่ฮาร์ดล่อมามาทางนี้ดิ วิ่งมา
ไม่ใช่ไงมันไม่เปิดอ่ะ
ไม่ใช่ให้ล่อมาตรงสีแดง
อ๋อมันให้ทำลายหัวมันให้ทำลายหัว
โอเคครับ โอเคครับ รับทราบครับตรงนี้
เฮ้ยพี่มันให้ทำลายหัวกระดูก
จริงเหรอ
เออ
งั้นฮาร์ดทำลายเดี๋ยวพี่ล่อให้
โอเค
โวซูโวโซมี
โชคดีที่ สาย
ฆ่าไม่ตายฮะ
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วลาวา ล่อมันมาเร็ว ล่อมันมาเลยครับ ล่อมันมา
เอ้ยเดี๋ยวกูตกเองเอ้ยเอ้ย
ล่อมา
<laughs> โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งตกเองไอ้สัส
ลงไปดิมึง
หาถามนะมึงลอกเอ้ยมันเช้าอ่ะเช้าแล้ว
มันไม่ช้าหรอกเฮ้ยพี่ช่วยด้วย
ฮาร์ด ฮาร์ดทำลายคนกระดูกยังไม่หมดเลย
เฮ้ยล่อมันมา
เร็วเร็วเร็ว ทำลายโครงกระดูกหมดยังเนี่ย
เฮ้ยลงไปดิลงไป
ทำลายยังไม่หมดเลยฮะโครงกระดูกอ่ะ
ต้องทำลายแล้วฆ่ามันก่อนเถอะอ้าว
<laughs> ตายเลย อ้าวฮาร์ดมันลงไปแล้ว เอ้าเฮ้ยมัน warp ขึ้นมาทำไม
ใช่เหรอยัง มันยังไม่ลง
เฮ้ยมัน warp ขึ้นมาเมื่อกี้เห็นมันลงอ่ะ
รู้สึกว่าเขาจะแหลกแล้วแหละ
เออก็คิดอย่างนั้นอยู่มันคงแหละฮาร์ดเดี๋ยวเดี๋ยว หาวิธีล่องไปดิ
ฮะ ฆ่ามันลงไปเลย
ไอ้ ไอ้
ลงไปสิ
ลง
ลงไปเอ้ยเอ้ยเย้
เอ้ยลงแล้
เย
เจ็ด้สิบวิ โอ้ย
เฮ้ยกองกองกอง
โอ้นักเก็ตของกู ฮีโร่โดยฮีโร่บาย
เอาเฮ้ยพี่ขอบ้างดิโอ้
พี่ไม่มีธนูอ่ะ เอ้ยพี่ไม่มีลูกธนูเลย
ในที่สุด
เราได้รับอะไร
ผมมีธนูพี่พี่เอาเปล่า
อุ้ย ฮาร์ดเสียงอะไรวะ
ผมมีธนูพี่เอาเปล่า
อ๋อก็
อ่ะมา
เอามาดิ โอ้ยพี่มีแล้ว
ป่ะพี่
ต้องละ
ลงไปเร็ว เนี่ยทำธนูอ่ะให้
ก็พี่มีแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอโอเคเอาอีกแล้วใช่ไหม
ไป skeleton ยักษ์
skeleton
skeleton ยักษ์
แต่วะเฮ้ยอะไรอ่ะพี่ skeleton
สู้ skeleton ยักษ์ไง คนกระดูกยักษ์
ใช่อ่ะ
อืม
เฮ้ยให้ยิงตามมันใช่ปะพอจำได้อยู่
เออฮะ ก็ใช่ให้ยิงตามมัน
พอเคยเล่นแล้วแต่ไม่
แน่เคยเล่นแล้วจะมาเล่นอีก
แล้วก็จะมีแต่ว่าจะมี creeper บินได้ใช่ไหมเคยดู คลิปของพี่เนมลุงที
Flying Creeper ไง Flying Creeper
พี่เอ็มใช่ป่ะ
อือฮึ
เฮ้ยมีกล่อง
อุ้ย
กล่องมีธนู
ฮาร์ดระวังนะตรงนี้คนกระดูก
อ่ะฮะ
Choose the eye
ยิงตาอ่ะยิง
โป๊ะ โป๊ะ
ผมยิงยิงธนูแม่นๆอยู่เห็นไหมผมยิงแม่นอาจารย์เฮ้ยช่วยด้วย
อะไรกูยิงหมดเลย
<laughs> เฮ้ย creeper บินได้
เคไฟ Creeper ให้ยิง creeper
พี่เอกยังอยู่ปะเนี่ย พี่เอก
ยังอยู่ครับ
เล่นเคาน์เตอร์อยู่เหรอพี่
ยังไม่ตายครับเคาน์เตอร์ไม่ได้เล่นครับเล่นทูมอยู่ครับ
เกมอะไรพี่
อ่าลุยต่อ คนดูเขาจะน่าเบื่อไหมเนี่ยเล่นแบบเนี้ย
ก็ใช่เลยครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยเป็นไงผมโซเยอะกว่า
โอเค
เฮ้ย creeper บินได้ ยิง
โอ้ยใช้ธนูยิงมันไม่ตายสิโอ้ยมันปล่อยลูกอะไรมาเนี่ยโอ้ย
เอ้ย เจ็บ
ใช้
เจ็บ
แต่ผมไม่เจ็บครับผมถึกครับ
ดิวโดฟาดนะฮะถึงจะตาย
เจ็บเลย
ผมไม่เจ็บครับผมถึก
เจ็บจุ้งเลยเว้ยจุ้งจุ้ง
มันใช้มันใช้ยาอะไรวะ
ตายไป
Flying Creeper
เฮ้ยทำไมผมไม่แหลกเลยอะพี่
ไม่รู้ดิ ก็พี่ถ่ายคลิปอยู่ไงมันถึงแรก
ก็จริงเนาะจะตายไป
Choose the eye
เฮ้ย creeper โอ้โหพูดเดอะไออีกแล้วเหรอ
เออ เรียบร้อย
เอาชูชูอ้าวแม่ยังไม่ทันยิงเลย
Flying Creeper
ไปอี creeper
ยิงไม่โดนเลยฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดยิงโดนปะ
โดน
พี่โดนไปตัวสองตัวเอง
เฮ้ยช่วยด้วยอ่า
อุ้ยกูมันตามกูมาแล้ว เล่น multiplayer แล้วมันง่ายนะ อ้าว
อืม
แหลก โอ้ย
มาช่วยแล้ว
พุทโลด้าเลยกูอีก
เฮ้ยสี่แปดเท่ากันแล้วพี่โซ
อี
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยฮะระวังปล่อยลูกกลมมา
เย่สี่เก้า
กลมๆนี่ดิวโดอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ ลูกระเบิดอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยพี่ช่วยด้วย เฮ้ยทำไมดาบผมไม่แรงเลยอะ
damage ไม่เยอะไง
เนาะ แปดถึงสิบสองนะ
อี เฮ้ย มาไง
เฮ้ยรองเท้าพังแล้วว่ะ
โอ้ย
มันเอ้ยเออใช่
ชูเตอร์ไอยิง
เอายิงไกลๆ
โอ้ยแหลก
ชุดไอยิง
ยิงตามันให้มันตาบอดซะ ยิง ไม่ถึงว่ะ
เอาชูเตอร์ไอเอาหาจังไม่ยิงเหรอ
ยิง โอเคถึงละ
อุ้ย อ่า
Flying Creeper Creeper บินได้ครับคนดูนี่คงเบื่อนะเนี่ย เฮ้ยสเกล
ขอให้เข้าไปในปากมันเหรอ
ไม่ใช่เอ้ยเอออาจจะใช่นะ เข้าไปในปากเลยพี่
เฮ้ย อุ้ย โดนไฟ ให้ทำลายบล็อกเหรอ
เอ้ย เฮ้ยเจ็บโอ้ย
ทำไมมันไม่ทำลายวะ ยังไม่ถึงมั้ง
ขอให้ทำลาย
ทำไมเราทำลายไม่ได้อะ
ลาย
ใช่เหรอครับ
อ๋อ ทำลายด้วยดาบใช่ไหม
เออใช่ทำ ต้องใช้ดาบเฮ้ยทำไมผมคลิกซ้ายไม่ติด
ซื้อเมาส์ใหม่เถอะครับ
ไม่ใช่แล้วมั้ง มันทำไมทำลายไม่ได้อ่ะ
เออ
กลับไป survival ก่อนพี่
บอกแล้วครับ มีทางเดียวที่จะข้ามมันได้
เฮ้ย survival ก็ไม่ได้ว่ะขอเป็น creative แล้วกันนะ
เอา <laughs> ช่างมัน
โอเคอ้าว เฮ้ยขออภัยนะคนสร้างแมป
ครับ
ต่อไปก็ให้เราออกไป
แล้วก็ต้องเล่นอีกเลย
เฮ้ยตกแล้ว
อ้าว
อ่ะ
เอ้ยเอา เฮ้ยฟันแม่งคาวแม่ง
เอาละครับตอนนี้
โอ้ตายด้วยกันเลยก็
อ่ะ ให้เราออกไปอ่ะพี่เดี๋ยว
การ ขนตุ่นลุก
ไปยาพี่เอกอยากเล่นด้วยไหม
คงเล่นไม่ได้แล้ว
อย่าครับแต่มันเข้าไม่ได้นะฮะ
<laughs>
เฮ้ยฮาร์ดออกไปยัง
เฮ้ยไปไหนต่ออ่ะ
ฮาร์ดออกไปยัง
ออกไปแล้วเนี่ยอยู่ไหนอ่ะไปไหนต่ออ่ะ
ไปดูดูที่มิดดูที่ quest เดให้ทำอะไรต่อ
ดูเฟซก่อน สักครู่นะครับท่านผู้ชม นี้ มันให้ไป เฮ้ย ถึงไหนแล้ววะ
quest สองครับ
ถ้าพยมจะได้ยินเสียงแว่วๆครับ
Thank you for เฟสสองโอเค ฮีโร่บายอะไรวะ
เขาบอกสักทีเถอะ
โอ้
ไปที่ไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเบื่อ
มีกี่มิ มีกี่ quest วะเนี่ย อือไปเถอะไป ขออภัยนะครับที่ช้านะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไปไหนไม่
นี่ก็เป็นหนังสือสำหรับ Herobrine อ่ะ ขอบคุณ Herobrine ส่งจดหมายมาให้เรานะถุย
อุ๊ย
ไม่ใช่นะ เนี่ยมันมีลูกกลมๆอยู่นะ
อ๋อให้ไปแลกของพี่แลกของ เรามีเนื้อซอมบี้อยู่
ผมมีแล้วซอมบี้อยู่ยี่สิบเอ็ดครับ ผมไม่อยากไป shop เลยขี้เกียจค้าง
เอ้ยฟื้นฟูทันที แลกไปเลย
ผมไม่เอานะครับผมไม่แลกครับคุณแลกอยู่ผมแลกไม่ได้ถึงว่าผมแลกไม่ได้ถึงว่ามันงอน
แข็งแกร่งก็มี อ่ะ แข็งแกร่งแลก
ๆคุณครับ
โอเค
คุณครับ
อะไรเหรอ
คุณฮาร์ดครับ Herobrine มันยืนอยู่นะครับดูมันหายตัว
ฮะ ใช่อ่ะ
ครับ
เออ ใช่
<laughs> มันหายตัวอยู่ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม เอาไปยืนแทนที่ฮีโร่บาร์
เอ้าแล้วผมจะกินทำไมเนี่ยเสียเสียเสียยาเอ้ยไป Heaven Shop เหรอ
ไม่เอาไม่ไปครับ ผมไม่ไปผมไปคนเดียว
เฮ้ยเขาให้ไป Heaven Shop เหรอหรือเปล่า
ถ้าไป Heaven Shop แล้วมันซื้อของนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนกับมันเหมือนจะบอกว่าให้ไปหมู่บ้านมั้ง
อ่าน quest สิ
ถ้าจะไปหมู่บ้านอะ กางเกงเหล็ก
เอ้ยผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนานอ่ะ
เออ